ความชื้นระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โดยที่ไม่ใช้หัวพ่นหมอกทำยังไงมาดูกันครับ มาดูตู้ฟักไข่ขนาด สามร้อย ฟองของต้นกล้าฟาร์มนะครับ อันนี้คือทำความชื้นในระดับที่เจ็ดขนาดถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องใช้หัวพ่นหมอกหรือหัวอัลตราโซนิกเลยนะครับผม มาดูภายในกันนะครับ นะครับ อันนี้ตอนนี้ความชื้นอยู่ที่ นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ มาดูกันนะครับ กรอบนี้หลายคนก็บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับ เพราะดูมันไม่เหมือนกับตู้ฟักไข่สักเท่าไหร่นะครับ ก็ผมก็อยากใช้ความรู้เรื่องของการทำกรอบรูปวิทยาศาสตร์ก็มาร่วมแล้วก็การทำผมก็มันจะโอเคขอบคุณครับ ปิ้งน้องกาเปิดมาแล้วโอเค มันจับโฟกัสมันไม่ค่อยได้ โทรศัพท์ไม่รู้เป็นไรทุกวันเนี้ย <coughs> มาดูกันนะครับผม คือห้องด้านบนนะครับ ห้องด้านบนผมจะมีพื้นที่เอาไว้ให้นะครับ เพราะว่ามันจะได้เก็บ เก็บอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นเอาเอาไว้ได้นะครับ มันจะสามารถเก็บได้นะครับ เราเราต้องให้พื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับผม คราวนี้มาดูนะครับ ด้านล่างกันนะครับ เทคนิคนะครับ เทคนิคก็คือเราตรงเนี้ย ปกติอ่าถ้าทั่วๆไปมันจะโล่งนะครับผมเราต้องทำ ทำที่บังนะครับ พื้นที่ที่มันมันสามารถที่จะบัง เอ่อบังที่เก็บกับเอ่อน้ำเอาไว้ได้นะครับผมด้านในนี้จะมีถาดน้ำสองสองถาดนะครับ เดี๋ยวรอรอให้อุณหภูมิมันลงก่อนนะครับ จะถอดออกดู นะครับ นี่คือเราบังเวลาที่ว่ามันจะมีมีพัดลมอยู่ทั้งหมดสามตัว นะครับ จะมีพัดลมอยู่สามตัว นะครับ นะครับพัดลมหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัว สองตัวแล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับผม พัดลมสามตัวนี้จะทำงานตลอดนะครับตลอดไม่ได้หยุดนะครับไม่ได้ติดดับตามเครื่องนะครับไม่ได้ติดดับตามเครื่องมันจะทำงานตลอดเลย นะครับ สองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป่า เป่าให้ถาดน้ำตรงนี้นะครับมันให้มันระเหยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือไอความชื้นเนี่ย จะทำงานตลอดแล้วก็ เรื่องของการหายใจของไข่ในนี้ก็จะเอ่อหายใจได้ดีเพราะมันจะเป็น พัดลมดูดอากาศเข้าแล้วตัวนี้ก็ปั่นผสมอากาศอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้นะครับทั้งออกซิเจนความชื้นนะครับอุณหภูมิอยู่ในตู้เนี้ยค่อนข้างที่จะคงที่ นะครับนี่ก็คือคือหลักของผมนะครับ เวลาที่พัดลมจากด้านนอกมันเป่ามาใช่ไหมครับเป่ามามาปุ๊บมาเจอน้ำนะครับมันก็คือการระเหยพอเรามีไอ้ตัวเนี้ยบังเอาไว้ค่อนข้างพอสมควรปุ๊บเนี่ยความชื้นก็เก็บสะสมได้นะครับมันก็ยกตัวขึ้น มันก็ทำให้ความชื้นสะสมเนี่ยค่อนข้างที่ดีขึ้นมาหาไข่แต่ละชั้นแต่ละชั้นได้นะครับผมได้ นะครับ แล้วการการเก็บอุณหภูมินะครับ การเก็บอุณหภูมิก็ค่อนข้างดี ก็อยู่ในเรทไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ อุณหภูมิในการขึ้นลงนะครับ ถ้าเกิดว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า มันก็จะลดลงก็ภายในระยะเวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับทำให้เอ่อมันไม่นานเกินไปนะครับ แต่ถึงจะนานนะครับผมมันก็ไม่ได้เป็นปัญหามาก เพราะว่าพัดลมมันทำงานตลอดนะครับ นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับมาดูด้านหลังกันของตู้ฟักไข่นะครับ อ๋อเนี่ยถ้าเกิดติดแล้วก็เป็นลักษณะนี้นะครับอ่าดูดูต่อเลยแล้วกัน อ่ะมาดูนะครับการทำงาน นะครับ เนี่ยพอแล้วลูก นี่ครับ อ่ะให้ดูอีกชั้นหนึ่งนะครับผมดู ดูกันเลยครับดูเลยนะครับ โครงสร้างนะครับผม ก็ใช้ธรรมดาพื้นฐานหลอดร้อยวัตต์สองหลอดนะครับ หลอดร้อยวัตต์สองหลอด นะครับ ก็ทำความร้อนให้กับถาดน้ำเพราะว่าพื้นที่มันมันมันกว้างนะครับ เราสามารถวางถาดน้ำได้เต็มที่ อันนี้คือเป็นการต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำทำให้น้ำเกิดเกิดความร้อนการระเหย พัดลมสองตัวจะทำให้เป่า เป่าอัดทำให้เกิดไอน้ำไอน้ำขึ้นมานะครับ ผมกลายเป็นออกซิเจน อุณหภูมิความชื้นนะครับลอยแล้วก็สัมผัสเข้ามากับไข่ พัดลมตัวด้านนอกนะครับ ก็จะมีที่ดูดเอาออกซิเจนเติมเข้ามาตลอดเวลานะครับ เพราะนั้นก็คือออกซิเจนก็จะไม่ขาดอุณหภูมิก็ได้นะครับ นะครับ ถาดพวกนี้ถ้าเกิดว่าเวลาที่ไก่ ไข่มันฟักแล้วเราก็สามารถที่จะถอดออกมา ล้างทำความสะอาดได้นะครับผมพวกนี้ล้างถอดออกมาได้ง่าย อ่ะมันก็ออกไข่มันลูก แล้วก็ตัวนี้ผมใช้ เอส ที ซี สามศูนย์สองแปด นะครับ สามศูนย์สองแปด คราวนี้ อันนี้คือเผื่ออนาคตเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นชุดของเรื่องของเอ่อความร้อนนะครับ ความร้อนควบคุมความร้อน ถ้าความร้อนไม่ถึงเราอาจจะเอาง่ายๆเลยดื้อๆเลยก็คือต่อปลั๊กหลอดไฟ ต่อปลั๊กหลอดไฟร้อยวัตต์ห้อยลงไปเลย เวลาไฟข้างล่างมันดับไอ้ตัวนี้ก็ตัดอยู่แล้วเพราะมันสั่งงานด้วย หรือความชื้นก็เหมือนกันความชื้นมันไม่พอใช่ไหมเราก็เสียบไอ้ตัวเนี้ยโลอันต้าโซนิกเข้าไปดื้อๆเลย เข้าไปพ่นไอหมอกข้างข้างในได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าอากาศมันร้อนร้อนจัดนะครับ ร้อนจัดเราก็สามารถที่ต้องการเพิ่มพัดลมในการระบายอากาศเพิ่มจากสองตัวที่มีอยู่ด้านในเนาะแล้วก็เสียบเพิ่มได้เลย เตรียมไว้หมดนะครับ คือเพิ่ม option ความร้อน option ความชื้นไว้เรียบร้อย นะครับ เตรียมไว้ครบทั้งหมดนะครับ รูระบายอากาศก็ค่อนข้างใหญ่ นะครับรูระบายอากาศนะครับใหญ่ รูระบายอากาศใหญ่นะครับ ไว้เตรียมเวลาที่อากาศมันวิกฤตนะครับ มันสามารถที่จะระบายออกได้เต็มที่ แล้วก็การเติมออกซิเจนนะครับ การเติมออกซิเจนก็เต็มที่นะครับ สามารถนั่นเลยอาจได้เต็มที่มากน้อยได้เลยนะครับผม เอาแบบเต็มก็ได้ เอาแบบบังก็ได้นะครับ อันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ ของต้นกล้าฟาร์มนะครับ ถ้าเกิดว่าในช่วงที่ฤดูฤดูฝนอย่างเงี้ย อากาศมันเย็นเราก็ทำประมาณนี้ครับผมแล้วก็บังเอาไว้หน่อยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอาออกซิเจนเข้าไปมาก คืออย่างเงี้ยมันก็ดูดเข้าไป เข้าไปดูดเข้าไปเข้าไปเข้าไปมันก็ทำอุณหภูมิได้ของมัน นะครับผมเราจะไม่เร่งเปิดมากเพราะความชื้นในอากาศมันสูงอยู่แล้ว นะครับ นี่ครับตู้ฟักไข่เนี่ยตู้ฟักไข่มันอย่างหนึ่งเนี่ยของผมเนี่ย ผมจะยังยังไม่ทำระบบที่ เอาพวกเนี้ยเข้าไปฝังอยู่กับ กับหน้าจอเอ่อฝังเอาไว้อย่างเงี้ย มันมันจะมีเนาะ มันจะมีมันจะใส่ไว้ในเนี้ยหรือว่าจะเอาฝังไว้ในเนี้ยเพราะว่าสิ่งที่ผมระมัดระวังก็คือต้องการก็คือตัวนี้แหละครับผมว่าอยากให้มันอยู่โล่งๆสบายๆมันอาจจะดูไม่สวยนะครับแต่ว่ามันปลอดภัยจากอุณหภูมิและความชื้นนะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านในเนี่ยมันจะเก็บทั้ง เจอทั้งอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับเจอทั้งความชื้นระดับ เจ็ดสิบแปดสิบ มันก็เลยทำให้ตัวนี้มันเสียง่ายผมก็เลยเอาแบบง่ายๆอย่างเงี้ยสบายไม่ใช่ว่าผมทำไม่เป็นนะครับไม่ใช่ถ้าทำไม่เป็นผมประกอบตู้ไม่ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจตู้ฟักไข่ของต้นกล้าฟาร์มนะครับผมมีทั้งแบบรุ่นเป็นชุดอุปกรณ์ไซส์เล็กนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็เป็นถัง รุ่นห้าสิบฟอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็เป็นไซส์ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบฟอง สามพันเก้าร้อย แล้วก็ไซส์พวกนี้นะครับผมอันนี้คือสามร้อยฟอง นะครับสามร้อยฟองก็คือ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็คือสามร้อยฟอง หกพันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็สามารถโทรเข้ามา สอบถามแล้วก็หรือว่าจะมีไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับผมได้เลยนะครับถ้าเกิดมาสนใจก็โทรเข้ามาหรือไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับขอบคุณมากครับ